กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ RazzaVibe วันนี้มารีวิวกับเรื่อง NowYouSeeMe NowYouDon't เออ ใครเป็นแฟนคลับของเอ่อ The Four Horsemen บ้างนะ สี่ ไม่ได้สิ ต้องใช้เอ่อ จตุระอาชาใช่ไหม เออ ส่วนตัวก็ สนุกนะ สนุกกับแฟรนไชส์นี้นะ ด้วยความ เป็นมายากลนะมั้ง ด้วยความที่มันเป็นหนังเกี่ยวกับมายากลแหละ เรา ส่วนตัวผมชอบมายากลนะ มันดู ถึงแม้จะรู้ว่ามันเป็นเออเป็นมายา เป็น เป็น เป็นการเล่นกล มีทริค อะไรแบบนี้นะ แต่คือ เวลาเราดูเราก็ทึ่งนะว่าเออ พวกนี้เขาฝึกมาเขาทำได้ยังไงนะ คนพวกที่เป็นนักมายากลอะไรแบบนี้นะ เขาต้องฝึกกันยังไงอะไรแบบนี้นะ มันเล่นแล้วมันก็ว้าวตลอดเลย เวลาเราดูกลน่ะ ก็ส่วนตัวก็ ตามสูตร ไม่ได้เป็นแฟน <laughs> ไม่ได้เป็นแฟนคลับกับแฟรนไชส์นี้เท่าไหร่นะ ตอนดูภาคหนึ่งภาคสองก็สนุกนะ สนุกมัน มันเราตื่นตาตื่นใจไปกับกลที่เขาเล่นที่เขาแสดงใน ในหนังอะไรแบบนี้นะ มันว้าวแหละ เออ มันว้าว มัน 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 มันว้าวกับคนแบบผมอะนะ ที่แบบ เราไม่ได้เป็นสายจับผิดอะ เออ อะไรประมาณนั้น เราเป็นสาย enjoy ไปกับ การแสดงอะไรแบบนี้นะ ก็ภาคนี้เป็นภาคที่สามแล้วนะ ของแฟรนไชส์อาชญากลปล้นโลก เออ ห่างกับภาคสองไป นานอยู่นะ จำเรื่องราวไม่ได้แล้วด้วย แต่ว่าภาคนี้มากับน่าจะเป็นผู้กำกับคนใหม่เนาะ คือคุณรูเบนฟิชเชอร์ใช่ไหม ออกเสียงงี้เปล่านะไม่รู้นะ ขออภัยด้วยนะ <laughs> ออกเสียงภาษาอังกฤษผิด เออ ถ้ารู้ใครสอนผมก็ได้นะ ว่าออกเสียงว่าไงนะ คอมเมนต์ได้ข้างล่าง นอกจากผู้กำกับคนใหม่แล้ว ก็ยังจะไป ก็ยังจะมี เขาเรียกว่าอะไร นักแสดงกลุ่มใหม่ มาสมทบเพิ่มเป็น อาชญากร เอ้ย อาชญากลปล้นโลก จาก จตุระอาชาก็เพิ่มมาอีกมีแบบเป็น เขาเรียกว่า อ่า Four Horsemen Gen Z <laughs> อะไรแบบนี้นะ เออ เป็นแบบ Gen Z เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบชอบมายากลเหมือนกัน แล้วก็มีสามคนนะ อืม นักแสดงก็นักแสดงก็คุ้นหน้าคุ้นตาดีแหละ โดยเฉพาะน้องชาลี ในเรื่องนะ ในเรื่องชื่อเป็นชาลีนะ คนนี้เขาก็เล่นหนังมาหลายเรื่องอยู่นะ เป็นแบบ ดาวรุ่งประมาณนั้นนะ เห็นเขาเล่นอยู่หลายเรื่องอยู่นะ มี อ่า Dungeon and Dragon ใช่ไหม หรือพูดสับกัน เออ นั่นแหละ มีหลายเรื่อง ก็การแสดงใช้ได้อืม Jurassic World ไหมอ่า ประมาณนี้นะ อีกสองคนก็เป็นผู้ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งนะ ก็ ส่วนตัวจำไม่ได้นะ แต่ว่าการแสดงดี ในเรื่องนี้คือ ก็คือการแสดงดีทั้งคู่เลย ทั้งหมดทั้งสามคนก็คือ คือการแสดงนี่ เยี่ยมเลย นะ แบบว่า ก็คือเราเชื่อว่าเขาเป็นเล่นกลเป็นกันจริงๆ อะไรแบบนี้นะ เออ แต่ละคนก็จะมี ความสามารถที่มันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นี่มันน่าจะเป็นจุดจุดเด่นจุดดีของ ของ NowYouSeeMe มั้งเนอะ ตั้งแต่ภาคแรกภาคสองนะ เพราะว่า จตุรอาชาเขาก็จะมีสี่คนมาก่อนใช่ไหม แล้วก็แต่ละคนเขาก็จะมี จุดเด่นที่มันต่างกัน เออ มันทำให้แบบ มันเฉลี่ยบทได้ดีอ่ะ เออ เฉลี่ยบทได้ดี ไม่มีใครจม ไม่มีใครเด่นไปมากกว่าใคร อ่ะ โอเค มันต้องมีคนเด่นอยู่แล้วล่ะ ก็คือ แอตลาส ใช่ไหม ที่เป็นเหมือน เหมือนตัวนำ มันเรื่องปกติ วูดดี้ แฮริสันเนี้ย อันนี้ก็คือสุดยอดอยู่แล้ว ก็จะมีแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไป ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ดูกันมา สองภาคแล้วก็คือนั่นแหละ ตามนั้นนะฮะ เรามาว่ากันที่ภาคนี้กันดีกว่า ภาคนี้ก็ทีมจตุรอาชานี่เขาก็จะกลับมา ปล้นอีกครั้ง ในเรื่องเขาก็พูดอยู่ด้วยนะว่าเขาห่างหายกับการแสดงโชว์เนี่ยไป เท่าไหร่อ่ะ จำ จำไม่ได้แล้วในเรื่อง ผมดูไปรอบเดียวเองนะ เออ ดูเหมือนไม่ค่อยจะ กระแสมันเหมือนจะ ตีตีกันอยู่นะ ทั้ง ทั้งด้านดีแล้วก็ไม่ดีอะเนาะ แต่สำหรับส่วนตัวคือผมว่ามันก็ มันก็บันเทิงอยู่นะ มันก็ดู สนุกสนาน enjoy ไปกับเรื่อง แต่ติดตามไปกับบท โอเค อาจจะไม่ได้ บทอาจจะไม่ได้ ใช้คำว่าไง อาจจะไม่ได้ เขาใช้คำว่าอะไร แข็งเหรอ ไม่ใช่แข็ง บทอาจจะไม่ได้ คม ใช่ไหม เออ เขาน่าจะใช้คำว่าคมนะ บทมันอาจจะไม่ได้คมขนาดนั้น แต่ว่า จุดเด่นของ NowYouSeeMe ผมว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการ แสดงการเล่นกล การโชว์ที่มันแบบซับซ้อนที่มันแบบ เดาทางได้ยากอะไรเงี้ยของของกลนะไม่ใช่ของในแง่เนื้อเรื่องอะเนาะเออ ส่วนตัว enjoy มาก ดูไปก็เพลินไปมี บทพูดก็โอเคอยู่นะ การแสดงนี่มัน ไหลลื่นเป็นธรรมชาติอะ ทั้งของ จตุรอาชาเก่าแล้วก็ จตุรอาชาเจนซี เออเรียกแบบนี้แล้วกันนะเออมันมัน มันมีความ เขาเรียกว่าไง มันมีความ บทมันมีความแบบว่า จิกกัดอะจิกกัดกันอยู่ระหว่างเอ่อช่วงวัยช่วงเจนเออเขาก็ทำตรงนี้เขาก็ทำได้ดีนะส่วนตัวสนุก แบบว่ามีการต่อปากต่อคำกันอะไรอย่างเงี้ย ของสองช่วงวัยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ชื่นชมกันนะเรื่องของเอ่อความอลังการของการแสดงของ กลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะอีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะแบบว่า บ่นๆกันเรื่องว่าแบบว่าเออเสน่ห์บางอย่างของแฟรนไชส์มันอาจจะ ลดลงไปนิดหน่อย อะไรแบบนี้ จุดเด่นของเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของนั่นแหละกล ความบันเทิงที่จัดเต็ม อยู่แล้วนะตาม มาตรฐานของแฟรนไชส์นะผมว่าเขาก็ทำได้ตามมาตรฐานนะ ดูได้แบบสนุกสนุกบันเทิง หนังมันก็มีความ ตื่นเต้นเร้าใจตามสไตล์ของ NowYouSeeMe อะนะกลต่างๆเขาก็ออกแบบมาได้ดีนะ มีทั้งกลเบสิกบ้าง แต่การโชว์มันก็ เขาเรียกว่าอะไรการนำเสนอมันก็ นำเสนอให้เราสนุกได้นะในในส่วนตัวคนดูอย่างผมนะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ NowYouSeeMe ก็น่าจะเป็นการ จุดหักมุมของเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็ทำได้ดีนะ อย่างว่าอาจจะ ไม่ ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่าว้าว ต่างไปจากภาคก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาจริงๆภาคก่อนผมก็จำไม่ค่อยได้นะ เป็นหนังที่ดีนะที่หนังที่สนุกเลยนะเวลาดูอะแต่ว่า เป็นหนังที่ผมไม่ค่อยหยิบมาดูบ่อยเท่าไหร่เหมือนกันนะเออไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ เลยจำ เรื่องราวไม่ค่อยได้ด้วยความที่มัน ซับซ้อนเยอะแหละ เออ จะจำได้แค่คร่าวๆ อย่างภาคที่แล้วก็จะจำซีนเป็นบางซีนได้ อย่างซีนที่แบบ ต้องไปปฏิบัติทุย อย่างซีนที่ต้องไปปฏิบัติการไปปล้นแฟลชไดรฟ์เหรอใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดอะนะ เออ นั่นแหละ อันนั้นก็คือก็สนุก ทำได้ดี จำได้แบบมีแจ็คไวเดอร์เล่นแบบใช้ ความมือไวเล่นกับไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ นั่นแหละจำได้ประมาณนั้น <laughs> นะฮะ ต้องขออภัย เออ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ NowYouSeeMe ภาคนี้ก็น่าจะเป็นการผสมผสาน ทีม จตุระอาชานั่นแหละ กับ จตุระอาชาเจนซี จะเรียกว่าไงได้ไหมเพราะเขามีสามคน แต่ว่า มันลงตัวนะผมว่านะ การได้ เด็กๆเจนซีพวกนี้เข้ามาเสริมอ่ะ มันทำให้ เนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวมันดูสดใหม่อ่ะ เออ มันดูทันสมัยขึ้นนะ ไม่จำเจ เพราะว่าใช่ไหมภาคหนึ่งภาคสองมันก็จะ หลักๆก็จะมีสี่คนนี้ใช่ไหมจตุระอาชา ภาคนี้เขาก็เนี่ย เออ เพิ่มความสดใหม่ด้วยกันเนี่ย เอาเด็กรุ่นใหม่เข้ามา ใช่ไหม ความ สดใหม่ตรงนี้มันก็มันก็มาเสริมให้ ทีมอาชญากลปล้นโลกนี้แบบเออมันมันก็ดูน่าสนใจขึ้นนะ อืม ผมว่าเขาผสมผสานนักแสดงทั้งสองชุดชุดเก่าชุดใหม่เนี้ยได้ดีเลย อืม ตรงนี้ก็น่าจะชื่นชมนะ ไปที่ผู้กำกับอะไรผมว่า แล้วก็เขาก็ยังคุมโทนแล้วก็จังหวะของหนัง ที่มัน เป็นหนังโจรกรรมระทึก ขวัญ มันไม่ใช่ระทึกขวัญ มันเป็น thriller อะนะ มันเป็นแบบเออหนังโจรกรรมอะมันก็จะแบบ กลิ่นอายตรงนี้ก็ยังก็ยังอยู่นะ ก็ยังทำได้ดีเลย อีกอย่างหนึ่งที่ เรื่องภาคนี้ผมว่าเท่าทำได้ดีก็น่าจะเป็นนักแสดงสมทบที่มาเป็น เหมือนตัวร้ายในเรื่องอะนะ ก็คือคุณโรซามันไพชอบมากไม่รู้ผมแพ้สาวผมบลอนด์หรือว่าอะไรนะ <laughs> เออ แต่ว่าภาคนี้ดูจะ ดูจะมีอายุไปนิดนึงนะ ตามวัยอะแหละ แต่คือ ชอบชอบผลงาน ที่ผมชอบก็น่าจะเป็น Reacher ใช่ไหมแจ็ค Reacher ที่เล่นกับ ที่ไม่ใช่ซีรีส์อะนะ ที่เป็นหนังใหญ่ที่เล่นกับทอมครูซภาคแรก แล้วก็ อีกเรื่องก็น่าจะเป็น Gone Girl เออ ดีโคตรดี แล้วมาเล่น NowYouSeeMe NowYouDon't นี่ก็คือ เป็นตัวร้ายที่มี Impact อยู่นะ ผมว่าตอน เวลานางปรากฏตัวในในหนังอ่ะ คือ คือผมรู้สึกได้นะ การแสดงเขาดี แล้วก็รู้สึกได้ว่า เออ ถึงแม้เขาจะเป็นผู้หญิงที่แบบดูรูปลักษณ์ดูเป็นสาว คุณแม่ใจดีสวยงามอะไรเงี้ย แต่ว่า ถึงบท อ่า ถึงเล่นบทโหดแบบบท เขาเรียกว่าไงอ่ะเล่นบทโหดอ่ะเล่นบท ขนลุกอ่ะก็ก็คือก็ขนลุกอยู่นะอืม การแสดงของเขาดีดีมาก มันก็เลยทำให้ หนังเรื่องนี้มันก็ดู เขาเรียกว่าไงดูกลมกล่อมอ่ะดู ดูลงตัว ใช้คำนี้ได้ไหม แบบว่า ตัวเด่นมันคือ เอาแบ่งเป็นฝั่งพระเอกอะไรเงี้ยนะ จตุรอาชาเนี่ยทั้งสี่คนมัน มันมีมันมันเด่นอยู่แล้วมันเอาอยู่ แล้วก็ยังเสริม เด็กรุ่นใหม่เข้ามาในทีมอีกมันก็ เพิ่มความสดใหม่ให้กับหนัง แล้วก็ได้ตัว โรซามันไพเนี่ยเข้ามาเล่น เป็นตัวร้ายที่มันดูแบบ ดูร้ายอ่ะเออผมดูแล้วผมตอนแรกผมก็รู้สึกว่าเออนางร้ายว่ะ มันก็เลยทำให้ดูแบบว่า เขาเรียกว่าไง สมดุลน่ะเออใช้คำนึกคำไม่ออกว่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะเออ มันดูมันดูโอเคอ่ะทั้งๆที่ตัวร้ายเหมือนมีคนเดียวด้วยนะ นึกออกใช่ไหมฝั่งพระเอกนี่มีเป็นทีมเลย ไหนจะ ได้เด็กรุ่นใหม่มาเสริมอีก แต่นางก็ ก็เอาเรื่องอยู่นะอืม สนุก มันก็เพิ่มสีสันให้กับเรื่องได้ดีเลยทีเดียวนะฮะ ไปกันที่จุดด้อยกันบ้างก็น่าจะเป็นเรื่องของบท กับโครงเรื่องอะนะที่มันดูจะ บางๆไปหน่อยนึงนะก็ไม่ได้มีอะไรมากอะนะก็ นั่นแหละทีมพระเอกจะมาปล้นเพชรรูปหัวใจจากเธออะไรประมาณเนี้ยนะก็ประมาณนั้นเลย แต่ว่าสิ่งที่มัน ทำให้เรื่องนี้สนุกก็คือนั่นแหละการเล่นกลงาน วิธีการที่เขาจะแบบว่าไปปล้นไปอะไรแบบนั้นนะนะเออมันทำให้ ผมว่ามันทำได้ดีไม่ไม่แย่จากภาคก่อนๆเลยนะมันก็ นั่นแหละแต่มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ลึกซึ้งซับซ้อน มากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ควรอะไรประมาณนั้นนะนะกลก็ยังอลังการอยู่ แต่อาจจะไม่ได้แบบ ด้วยความที่มันเป็นภาคสามอะเนาะ ใช่ไหมจะทำให้มัน เขาเรียกว่าไงจะทำให้มันแบบ พีคขึ้นไปอีกมันก็ยากอยู่นะเพราะว่าด้วยความมันเป็นแบบภาคภาคสามแล้วอะไรแบบเนี้ยนะ ก็สรุปเลยแล้วกันนะภาคนี้ก็ใครที่ชอบ มายากลนะนะชอบหนังแนวแบบหักมุมอะไรอย่างเงี้ยก็ NowYouSeeMe NowYouDon't ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ ควรไปดูนะอืม ผมว่ามันก็สนุกนะส่วนตัวผมให้ไป เจ็ดจุดห้า อย่างที่บอกนะถ้าถ้าใครเป็นคนชอบ ความบันเทิงอะไรอย่างนี้อยู่แล้วชอบมายากลชอบ ความหักมุมอะไรอย่างเงี้ยก็เรื่องนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณอยู่นะอาจจะมี นั่นแหละมอง เรื่อง ความไม่สมเหตุสมผลอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ น่าจะมองข้ามไปได้อยู่นะมันเป็นจุดเล็กๆ สำหรับ NowYouSeeMe NowYouDon't ก็บันเทิง สำหรับผมนะ อย่างที่บอกใครชอบแนวแนวนี้อะไรเงี้ยนะ ก็รีบไปดูนะฮะไม่รู้มันจะออกโรงอย่างไม่รู้วันที่ผมลงคลิปนี้ก็จะ น่าจะมีอยู่นะอืม ก็ก่อน จากไปเอาแวะไปที่ นักแสดง จตุรอาชาเจนซีกันนิดนึงแล้วกันนะเออทั้งสามคนส่วนตัวการแสดงผมว่าทำได้เยี่ยมเลยนะ เออน่าจับตาดู น่าจับตามอง ผลงานเรื่องต่อๆไปของพวกเขาอะนะ ตัวหลักอย่าง คุณจัสตินสมิธใช่ไหม ในเรื่องเขารับบทเป็นชาลีน่ะ มีชาลี แล้วก็มีบอสโก้ลีลอย แล้วก็มีน้องจูนเออส่วนตัว น้องจูนดูมีเสน่ห์นะทั้งสามคนดูมีเสน่ห์หมดเลยนะแล้วก็มีเสน่ห์แตกต่างกันทั้ง ชาลีบอสโก้ ยิ่งไอ้หนุ่มบอสโก้นี่ น่าจะสาวๆกรี๊ดอ่ะอ่า นะ สาวๆน่าจะกรี๊ดคนนี้อยู่ นะมีบทที่ ต่อปากต่อคำอะไรอย่างเงี้ยนะกวนส้นเออ ก็แจ๋วอยู่แล้วก็น้องจูนส่วนตัวชอบมากนะ น้องดูมีเสน่ห์ มีเสน่ห์อ่ะน่าติดตามแต่บทก็อาจจะ ไม่เท่าอีกสองคนนั้นแต่ก็ ไม่ได้ drop ไปซะแต่ไม่ได้ drop ไปซะหมดอ่ะก็คืออย่างที่บอกว่าหนังมัน เขาเฉลี่ยตรงนี้ได้ดีเพราะว่าแต่ละเขาจะให้แต่ละคนน่ะมันมันมี มีความสามารถพิเศษที่มันต่างกันอยู่แล้วตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองใช่ไหมแต่ตัวละอาชาสี่คนก็ เด่นกันคนละแบบเก่งกลกันคนละประเภทอะไรอย่างเงี้ย เช่นเดียวกัน น้องเจนซีสามคนนี้เขาก็จะมี มีจุดเด่นกันคนละแบบอยู่แล้วมันก็เลยทำให้ไม่มีใคร เด่นไปมากกว่าใครเท่าไหร่มันมีคนเด่นคนรองอยู่แล้วล่ะแต่ว่า นั่นแหละมันทำให้ไม่ ความเก่งคนละอย่างอ่ะ มันก็เลยทำให้แต่ละคนมันเหมือนมันมันพอมันมารวมกันมันก็เลย กลมกล่อมประมาณนั้นนะนะ ก็รอชมผลงานต่อๆไปของพวกเขาอะนะอืม ไม่รู้ว่าจะมีภาคสี่ออกมาออกไหมนะแต่ก็ ถ้าทำเงินก็น่าจะมี <laughs> เออหนังมันแค่นี้เลยถ้าทำตังก็มีนะ ถ้าขาดทุนก็ จบแค่นี้ จบแค่ภาคนี้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ขอบคุณนะครับใครที่ดูกันมาถึงภาคนี้นะแล้วก็ดูกัน หลายๆคลิปที่ผมทำมานะอาจจะเพิ่งทำมาได้ไม่เยอะเพราะก็เพิ่งทำช่องมา ไม่นานนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ ที่ รับชมกดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันเรื่องหน้า นะฮะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ